ม
เอ้าเหลือใครอ่ะ
ก็เอิร์ธไงเอ้ยเหลือฟูนเอ้ยก็ฟูนไง
เอ้าเหลือห้องได้ไง
ห้องกาก
ฮะใช่เหรอกูอยู่หลังบ้านแล้วนะ
What the fuck ไปก็ไม่ตอนไหนก็ไม่บอก
เอ้าอยู่หลังบ้านแล้วเหรอ
อืม
มันไปได้ยังไงวะ
ไม่อยู่คนเดียวเนี่ย
มันสปอนมาสองคนคนหนึ่งแม่งไปอยู่หลังบ้านแล้ว
<laughs> ทำได้ไงวะ
เครื่องแรงนี่
แรงแม่ไอ้เหี้ยมันหัวห้องไอ้สัส นี่ไงแม่งอยู่หลังบ้าน
มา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  เอาวิธีเขานะโอเค
ห้ามเผาแกะก่อนเด้อ
โอเคจับแกะมาวางไว้
เอาแกะมันไปท
เนี่ยต้องหาฟางวางไว้เต็มๆเลยเนี่ย
ิ้งโง่ๆไว้ทางนู้น เอาแกะมันให้มันไปเดินโง่ๆไว้แถวนู้น
เออ
แพะนี่หว่าไอ้สัส
แต่เราจะเปลืองฟางนะวิธีเนี้ย
ทำไมต้องแกะกับแพะด้วยวะ
ก็หามา10 อันแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เปิดเลย เปิดกรงเลย
10 อันได้ไงต้องหา20ดิ
เก้า อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
นี่ไง
ต้องหา20ดิแฟมี่ถ้าเองจะเผาทีละตัวถ้าเองวางมันนู้นอ่ะ
ทำไมวะ
ฮะ
เองมาวางแกะได้กี่ตัว
เออว่ะ เออว่ะมันต้องหา20นะเว้ย
ทำไมวะ
เอางง
อ้าวก็เองวางเองก็ต้องจับใหม่ไง
เราต้องไปจับก่อน เราต้องไปจับก่อนแล้วเราต้องมาวางแล้วพอเราวางเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาจับใหม่มันต้องใช้ฟาง20อัน
เออวะ
เป็นอย่างต่ำงงงงงง คณิตศาสตร์
งงนะ
<chuckles> คณิตศาสตร์
ไปหาแกะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมี10แล้ว
ตรงนี้มี9 อันตรงนี้มี9อัน อ้าว10ได้ไงวะ
หาอีก10ดิ
10แล้ว10แล้วไปหาหน้าบ้านหน้าบ้านน่าจะมีอยู่
10
มันพอเว้ยฟางมันพอเว้ยจริง
ดูก่อนถ้ามันไม่พอเราก็นั่นแหละ
ไปลองเปิด motion blur เกมนี้ดูภาพสวย
10ของปั้นวางน้ำต่อด้วยนะน้ำต่อด้วย
ดูหน้าบ้านเหลืออีกหนึ่งสอง เออ
11 12
หน้าบ้านมีแค่2อะ
12
อืมหน้าบ้านมีแค่2หาน้ำมันมาด้วยนะ
บ้าน เยอะอยู่เยอะอยู่นี่
12
เดี๋ยวเขาอันหนึ่ง
นับต่อด้วย
เหลือเขา13
นับต่อด้วย13ละ
ประมาณ14แล้วมั้งประมาณหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเอามาวางไว้แล้ว
อืม
14หมดยัง
ตั้งแต่ในบ้านอ่ะ
14
ข้างหน้าหมดแล้วมั้ง
ข้างหน้าหมดละ
เราจะไปขนของในบ้านมาก่อนใช่ไหม
ข้างหน้าหมดทุกอย่างละ
อืมน่าเหลือแต่ในบ้าน
อืมโอเคๆ เดี๋ยวเข้าไปเอาน้ำมันข้างหน้าก่อนเอามายัง
อะไรอะ เอ้เกมนี้โพสต์ประกาศอะไรด้วยเห็นไหม
เปิดเลยครับ
1.9 อะ
อะไรอะไร1.9
มันขึ้นว่าโพสอะไรสักอย่าง1.9
เปิดนะไม่มีเปิดกรงกันนะ
เปิดเลยเปิดเลย หนึ่งสองเสียงเพลงใครเข้าอ่ะ
ไม่ใช่เปิดกรงแล้วแกะมันเดินมากินฟาง <chuckles>
บอกพัดมัน
กูก็ว่างั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
มันเล่นโปรเพลง
ฮาเลยนะเว้ย <laughs> จับเรียงตัวเลยนะเว้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยง่ายเลยไอ้ easy เลยอะ เฮ้ย ถ้าเกิดเราวางฟางแล้วให้แพะมันกินมันฟางมันจะมีวันหมดไปไหมวะหรือไม่มันจะกิน infinity อยู่อย่างนั้นวะ
ตอนเท่าไหร่พี่ตรงนี้เท่าไหร่ละ ตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่วางอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
เออนับดิ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำมัน
หนึ่งสอง
โหเหี้ยติดกันนับไงวะ
มาต่อ
เบดรูมคีย์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15มี15
15แน่นะ
เออ15
มันน้อยจังวะ นึกว่า16แล้วสิอีกน้ำใหม่ก็ดู
เอา15
เข้ามาล่าสุด16เลย
เหรอ
เขายืนเหยียบไว้อยู่เองไอ้นับต้นเขาเหยียบไว้เปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมกันดิตาซาด
ประตูห้องนี้ไปไหนวะ
11 สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามี15เลิก
ประตูห้องนี้ไปไหนวะ
ประตูก็คงไม่เดินไปไหนหรอก
มี15
กุญแจไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กุญแจตรงนี้มันวางอยู่บนโต๊ะไหมใครเก็บไปอ่ะ
อยากรู้ไหม
แปดเก้าสิบ11
ไปเปิดห้องนี้
12 13 14 15มี15มี15
<chuckles>
ก็หาฟางก่อน
เฮ้ยทำไมไฟกระพริบอ่ะ
ไม่ เหี้ยแม่ง
อ้าวกระพริบก็ Intone ไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
โอ้ตกใจ ตกใจหมด
หาฟางวันนี้
โอ้ยไอ้เหี้ย
first aid หนึ่งอันนะห้องครัว
เฮ้ยกุญแจว่ะ
พิธี
กุญแจห้องทีวีเดี๋ยวไปเปิดแป๊บนึง
เก็บเลยกุญแจอะไร ทีวีอยู่หลังบ้านแล้วนะ
เออกำลังไปกำลังไปอ้าวไอ้เหี้ยผิดทาง
16เอ้ยเอาไปวางแล้วนับ16ได้
นับอยู่
กุญแจว่ะกุญแจห้องน้ำส่วนรวม เดี๋ยวเข้า first aid ไปวางไว้ข้างนอกก่อน
กุญแจกุญแจ
16แล้วเว้ย16แล้วเว้ย หาย4อันหาย4อัน
แพะอยู่ในห้องทีวีแพะอยู่ในห้องทีวี
ไม่กุญแจ ได้ดอกได้
เออ
ดอกไปวาง
ฟางมาหน่อย
ผีมันสปอนไหนว่าผีแม่มันอะ
ไม่รู้ข้างบนมั้ง
ไปเอาฟางแป๊บนึง
น่าจะชั้นบน
ห้องทำงานวะ
เฮ้ยเจอกุญแจ กุญแจห้องเล่น
เขาเจอห้องน้ำส่วนรวม
ห้องเพลย์รูม
อันนี้คือห้องทีวีใช่ไหมโอเคปิดไป
เดี๋ยวเขาไปเปิดห้องน้ำส่วนรวมก่อน
ห้องทีวีปิดไว้เออเจอแพะแล้ว Playroom อยู่ไหนวะ
โอ้ยังไม่เจอกุญแจเลย
นี่กุญแจอะไรวะ
เจอกุญแจเลย
หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ เปิดแล้วห้อง
ห้องทำงาน
Playroom กับห้องเด็ก
นี่ห้องน้ำส่วนรวมห้องนี้
เจอกุญแจ Master Bedroom ห้องน้ำหลักอยู่ไหน
อยู่ไหนวะเออ
ในห้องทำงาน
เจอแพะห้องเล่นนะแพะอยู่ห้องเล่นนะห้องที่มีเครื่องเล่นน่ะ
แพ้อยู่ในห้องน้ำหนึ่ง
ในห้องกรงใต้หลังคาแล้ว
เฮ้ย
ห้องน้ำใหญ่เออแพะ
แม่
What the fuck มันมาจากไหนอะ
แค่อยู่
แม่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 ชั้นสองแม่ชั้นสอง
แค่อยู่
แพะอยู่นี่
แม่อยู่ชั้นสองแม่อยู่ชั้นสอง
แค่ในห้องทำงานหนึ่งตัว
ไม่ใช่แม่เขา
เออพระแม่นั่นแหละ เดี๋ยวมันชี้หน้าเองแล้วมันไล่เองนะ
ก็มาดิครับ1-1ได้
หรือว่าฟางเราหมดแค่นี้ว่าห้องน้ำส่วนรวมเนี่ยกุญแจตรงเนี้ยชั้นแรกมาเปิดเลย
ตามมี16อันนะตอนเนี้ย
จะบ้าผมฟังหมดได้ไงวะ
ผู้พัฒนาเกมเขาอาจจะให้มาแค่นี้ก็ได้ไหม
แต่เขา
กันเราแหลมอย่างเงี้ย
มี 16
ไปเว้ย
เดี๋ยวต้องเสี่ยงดวง16อันนี้วะ
เราก็ไม่ต้องเอาหมดก็ได้เราก็หยิบแล้วเราก็หยิบไปเผาประมาณทักสี่ตัวไง
จับ 7 8 9 20 เออ4ตัวมันจะไม่ค่อยหัวเท่าไหร่เด้เราดันได้อยู่เด้
เออ
มันก็พอดีอ่ะ16อันอ่ะ
เขาจะเอามันไปวางในแท่นนะยังไม่เผานะ
เฮ้ยแพ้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 
เผาเลยเผาเลย
แน่ใจวะ
เอาเลยเอาเลย
เผาเลยเผาเหลือสี่ตัว
ขอให้ครบ4ตัวก่อนแล้วค่อยเอา
เออ
มันร้องเฉยมันร้องเฉย แต่มันจะคังละ
มันเออเจ็บปวดรวดร้าว
ร้องก็เฮียแล้วมียิงมาแล้ว
วิ่งมาแล้วเหรอเออคุมกันเองแล้วกัน
อยู่ทางใต้หลังอยู่ห้องใต้ดิน
ทำลายคุมกำเนิด
เอ้ยอยู่ห้องใต้ดินเหรองั้นมันก็วิ่งมาหาเขาดิ
นี่อยู่ไหน
อ๋อไม่ อยู่นี่นี่
ห้องโทรทัศน์เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วไปเอาไปแล้วเอาไปแล้ว ได้2ตัวแล้วตอนนี้แพะอะ
มีแพ้อยู่ชั้นสองเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว ตอนนี้แพะอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องเล่นน่ะอย่าเพิ่งไปเอามันนะ เดี๋ยวเขาจะไปเอาเอง พวกเองหาอย่างอื่นกันเลย
โอเค
ห้องทำงานอยู่ไหนวะ
อันนี้คือห้อง
ห้องทำงานผมเก็บไปแล้วเหรอ
โอเคสวย
เสร็จกูละมึง
เฮ้ย เฮ้ยมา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  วิ่ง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 
เฮ้ยอ้าวเหี้ย โดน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 
โดนนะ
เออเออเออ แม่งวิ่งอัดหน้าเลย เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่กับฟางเยอะๆเนี่ยมันก็อยู่ข้างหลังเหมือนกัน ถ้าเขาไปข้างบนหรือไปข้างล่าง
อยู่ก่อนเฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เขาไปข้างบนนะ แน่ใจเปล่า
เอออยู่เฉย
<chuckles> มันยืนอยู่งั้นเลยนะ
มันโง่ไอ้เหี้ย
โอเค
มันโง่
มันไม่ strong เลย ไปๆๆๆอ้าวถ้า
เฮ้ยเยี่ยม
กำลังย้ายถังน้ำมันอยู่เลยเฮีย
มันเปิดประตูไม่ได้เราก็ปิดหลังบ้านปิดหน้าบ้านไว้มันก็จะเข้าบ้านไม่ได้เปล่าวะ
ไม่ใต้ดินไง
ก็ใต้ดินเราก็ปิดประตูไง
ประตูใต้ดิน
เออ
ใต้ดินใต้
ลองดูไหมลอง
แต่ว่าเราจะเข้ามาในบ้านยังไง
เออนั่นแหละลองปิดไปด้วย
แล้วก็อยู่ในบ้าน
ปิดๆๆเหี้ยมันอาจจะได้ผลก็ได้นะเว้ยมันอาจผู้พัฒนาอาจจะติ๊งต๊องแล้วก็ลืมอะไรบางอย่างไปก็ได้นะ
แล้วเราก็ขังไว้ในบ้านตอนเราจะนั้นก็ได้นี่ตอนเราจะเผาแกะ ไอ้หกตัวสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยถ้ามันได้ก็ขังได้อะลอง
เออถ้ามันได้ก็ขังได้อะ
อาเขาปิดหมดแล้วนะตอนเนี้ยปิดหมดแล้วนะ ถ้าใครจะเข้าจะออกก็ปิดเปิดปิดเอาเองด้วย
สี่ เหลือสี่ตัวยังเหลือสี่ตัวยัง ตอนนี้เผาได้กี่ตัวละ
ตอนนี้ถังน้ำมันมี8อัน
เออสี่ละสี่ละพอละ
ถังน้ำมันได้แค่8ตัวเท่านั้นตอนนี้
ตอนนี้
ได้แค่แปดตัวใช่ไหม
เนี่ยเขาดูมันอยู่หน้าบ้านเว้ย
เอา
เอ๊ยมันอยู่หลังบ้านเว้ยมันอยู่หลังบ้าน
รอเลย
รอวิ่งรอมันวิ่งรอมันวิ่ง
เออเขาดูมันอยู่มันจะเข้าได้ไหมวะ
มาละ
อ้อๆๆมันวิ่งไปตรงนู่น
ไปไปไป
ตันเหรอเข้ามา
เอาปิดปิด
เฮ้ยมันเปิดประตูได้ <laughs> โอเคผู้พัฒนามันไม่โง่เท่าไร <laughs>
วัฒนามันโคตรอะไร
เย้ยเย้ยเลยเมื่อกี้
เอ้ยมาไล่ต่อเหรอวิ่งนะไม่อยู่นะ
<laughs>
ไม่มีไฟฉายสองแล้ว
เออกูแบบกำลังแบบมาดิปิดประตูอัดหน้าแม่งเลยเหี้ยแม่งเปิดประตูต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ย
โอเคเรารู้แล้วอย่างไรมันก็เปิดประตูได้ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อกี้มันไม่มาไล่เขา ตอนนี้เขาปิดประตู
มันอาจจะเปิดประตูหน้าบ้านหลังบ้านได้เว้ยมันอาจจะเปิดประตูห้องไม่ได้เว้ย
ตอนนี้แกะมันในบ้านตอนนี้สูงสุดแค่4ตัวเหรอ
วาย
หมดแล้วใช่ไหม คือกูต้องไปห้องใต้หลังคาเพื่อจะเปิดมันอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เปิดสิ
หืม เอ้า ใต้ดินไม่มีแกะนะ
มาเปิดดิห้องใต้หลังคา
เขาอยู่ ห้องใต้หลังคาแล้วเขาเปิดแล้ว กี่ตัววะนะ
สี่
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ ตกใจเสียง ตายคู่ double kill
อ้าว อ้าวกูอุตส่าห์วิ่งตามลงมาแล้วก็หายไปเลย What the fuck
บอกแล้วไม่เชื่อ
เดี๋ยวนี่อยู่เขาหนึ่งตัว
เจ๋งเป้ง
เก็บไปละ เดี๋ยวเขาเอาแกะไปปล่อยไว้อยู่เตาเผา
โอเคไปปล่อย ถ้าเราแบบให้มันกินไว้อะมันแบบไม่กินไป infinity เหรอวะ
ไม่รู้ลองดู
แบบมันก็จะยืนค้างอยู่อย่างงั้นน่ะ อะไรประมาณเนี้ย
ต้องลองเว้ย
ก็น่าจะกินเอ้ย
เออต้องลองอะเสีย1อันแล้วก็ต้องลองดู
หน้าบ้านมีอันหนึ่ง
ผู้พัฒนาอาจจะลืมอะไรไปสักอย่างก็ได้เว้ย
อีกแล้วเหรอ
หน้าบ้านมีอันหนึ่ง
<chuckles>
เดี๋ยวเขาจะเอาแกะไปปล่อยนะอยู่หน้าบ้านมีอันหนึ่งมีใครปล่อยแกะยัง
อยาก นี่ เอ็งจับแกะไปแล้วเหรอ
ใช่เขาจับมาวางไว้นี่แล้ว
เฮ้ยตลกเฉย
แกอยู่ในห้องใต้หลังคาเอ้ยไม่ใช่ห้องใต้หลังคาผู้ผิดห้องใต้ดินมันมีหนึ่งตัว
ใต้ดินมีเหรอไม่ใช่ว่า
มี
เออ อยู่หน้าบ้านมีตัวหนึ่งนะแกะ
หน้าบ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่หน้าบ้าน
เขาหาถังน้ำมันอยู่ไหม ตอนนี้ถังน้ำมันครบแล้วนะไม่ต้องเก็บถังน้ำมันนะ
ถัดไป
ก็มีหิว ใครจะเอาหิว
ฮิวเก็บทิ้งไว้ก็ได้หรือว่าถือไว้ก็ได้
เฮ้ยเอิร์ธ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 ขนฟางมาหน่อย
save ตัวเองได้เหมือนกัน เวลาล้มได้ง่ายๆหน่อย
นะขนฟาง
ใช่ใช่ใช่ขนฟางมาไว้เตาหน่อย เฮ้ย
ขนฟางมาไว้เตาใช่ปะ
ไอ้เหี้ยนี่
ตัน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 วิ่ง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  อย่าเพิ่งขนอย่าเพิ่งขนมันอยู่มันอยู่ <laughs> มันอยู่มันอยู่วิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่งไปแล้ว หลังเข้าหลังเข้า
อ้าวเหี้ยเจอแกะพอดีแพะนี่หว่านั่นแหละ เขาจะลองให้มันกินแบบไปเรื่อยๆดูนะ
เอ้า เออกูอยู่นี่ไอ้สัตว์ เย็ดเคแล้วมึง
เขาจะยืนดูแพะมันกินไปเรื่อยๆดูนะอ๋ออ๋ออ๋อมันหมดเว้ย
โอเคโอเค
มันนับเวลาประมาณ20วิได้มั้ง15วิหรือประมาณนั้นแหละ
หมดใช่ไหม
ใช่หมดหมดหมด แม่งแดกหมดเลยแม่งแดกไวมาก ก็แข็งขังแพะไว้นะ
เอานี่ไงแกะ
เอ้า
ไอแพะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเดินไปไหนเนี่ยจะขังมึงกลับเข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูตีตูด
แล้วมัน spawn ใหม่ไหมอะถ้ามันไม่ spawn ใหม่เราก็ต้องเผาหนึ่งตัวนะ ยัง
เขาขังแพะไว้ในห้องนั่งเล่นนะเอ้ยไอ้ห้องเล่นน่ะห้องเล่นเด็กอะ
เราต้องเผาทิ้งหนึ่งตัวใช่ไหมเพราะว่าฟางมันหายหนึ่ง
ทำอะไรก็ทำ
เขาเผาแล้ว
โอเคเผาเลย เดี๋ยวเขาไปเอาเดี๋ยวไปเอาแกะหน้าบ้าน
ไม่เป็นไรมีเขาอยู่หลังบ้านพอดีเขาเอาหน้าบ้านก็ได้เอาในบ้านเลยเอาในบ้านเลย
ไม่เขาเอามาหน้าบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อชิบหายแล้ว
ไปเลยเข้าไปเอาในบ้านเลยเองอะ
ข้างหลังมี
เอิร์ธเองขนฟางมาเตาหน่อย
เออ
ทุกคนเขาโดนไล่
ตันมันดิ
โอเค เดี๋ยวขอบคุณ
ไม่มีใครอยู่ช่วยเองนะตอนนั้นน่ะ
โอ้ยตัวเล็กแม่งเยอะจัง
ไปไปเอิร์ธวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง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 หนีเลยวิ่งหนีเลย อย่าเพิ่งขนก็ได้อย่าเพิ่งขนก็ได้
ฮัลโหล
เออเอิร์ธส่องหน่อยส่องหน่อยส่องหน่อย โอเค วิ่งไปหน้าบ้านก่อน
เฮ้ย
ห้องน้ำหลักมีใครกุญแจห้องน้ำหลักบ้าง
เอ้าโอ้โดนอุ้มแล้วเหรอทุกคน
ไม่มีกุญแจห้องน้ำหลัก
แต่มี
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิชั้นสอง
กำลังไปกำลังไป
ที่เดิมที่เดิม
ชั้นสองฝั่งไหนวะนี่เหรอ
มา
เอ้าไฟฉายหมดอีกเวรกรรม
ปากห้องอยู่ปากห้องใต้ดิน
กำลังหาตั้งนานในห้องน้ำหลักเนี่ย
อยู่ไปห้องใต้ดินไปห้องใต้ดินที่เดิมที่เดิม
ไหนวะ
ช่องนี้ดีกว่า
ไหนวะ
หาอยู่เฮีย
เขามีแต่ห้องน้ำส่วนรวมที่เปิดไว้แล้ว
ห้องอะไรอ่ะ
อย่าเปิดห้องนี้ไอ้เหี้ยแกะเอ้ยแพะอยู่
ก็เอาดิก็เอาดิไหนอ่ะ
เอามึงถือฟางมาเหรอ
เออไหนอ่ะ ไอ
อยู่ในสองห้องนี้แหละนี่ไง <chuckles> อุ้ม ปรับทัศนคติ
หาห้องน้ำหลักให้ป้าน้อยก่อน
หาห้องน้ำหลักให้หน่อยอยู่ไหน
ห้องเฮียนี้ก็รู้ยากเหลือเกินเย็ดแม่
เอิร์ธนอนอยู่ด้านล่างนะ
ไม่ใช่อันนี้เหรอห้องน้ำหลักอะ
นี่มานี่
นี่แหละ นี่แหละห้องน้ำหลังชั้นสอง
นี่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 อยู่นี่
อ๋อนี่ห้องน้ำส่วนรวมนี่หว่า
เปิด
นี่มันห้องน้ำส่วนตัวปะ
นี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันห้องน้ำส่วนตัว What the fuck
เอ้ยนี่ไงแกะ
ไม่ดู เปิดเฉย ไปแล้ว
แพะโว้ย เฮ้ย
สเปซิลหน่อยไหมโอ้ย
ไปชูเอิร์ธหน่อยไปชูเอิร์ธหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้เขาจะเอาแกะไปปล่อยไว้
เขาชุบไม่ได้เขาถือแกะอยู่
แพะ
เออแพ้อะไร
แพะ เฮ้ยเฮ้ยตัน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 ไป
มาช่วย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 ไปปั้นวิ่งกลับไปที่เดิมวิ่งกลับไปที่เดิมวิ่งกลับที่เดิม
ฟักฟัก โอเควิ่งทะลุมันไม่ได้
วิ่งทะลุไม่ได้วิ่งทะลุไม่ได้เอ้ยเอ้ย
<chuckles>
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาอยู่เฉยอยู่เฉย
God damn it
เอ้ยมันไล่ต่อมันไล่ต่อมันไล่ต่อปั้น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 ระวังมันนอกระวังมันนอก
เขากำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งติดคุยเลยเนี่ยติดหี เฮ้ยตันตันกูหาพ่อตันกูหาพ่อ หัวพ่อ ไปนิ่งไปมึงอะ
เอาใครเผาอ่ะ
เขาเผาแล้วเขาเผาแล้ว
เอาแกะครบแล้วเหรอ
เอาชิบหาย <chuckles>
แกะครบแล้วเหรอเผาอ่ะ
เผาแม่งเลย
เผาเดี๋ยว
โอ้ยมันจะมาแดกกูแล้ว
มันจะไปกินเขาเนี่ยแหละโอ้ แกะหลุดหน้าบ้านหนึ่งตัวเอาเลย
จัดให้ กำลังถือฟางไปด้วยความเร็วแสง
ตัวโดนตัวเล็กจับขาไว้โคตรแย่เลยวะ
มันอยู่ไหนอะตอนนี้
ไม่ฟาร์มมันเหลือน้อยลงจังวะ
เอาเลย
เอ้าเอ็งอยู่ไหนนะ
เผาเลยก็ได้นะถ้าคิดว่าแกะครบแล้ว
ตอนนี้เองได้ฟาร์มกี่เอ้ยเองได้แกะกี่ตัวแล้วพี่เองเอาวางไว้ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
แพะอยู่หน้าบ้านตรงไหนวะ
แกะวางไว้ข้างหลังประมาณ3ตัว
เนี่ยมาอยู่นี่อยู่นี่
เออแป๊บนึง
ผีแม่มันอยู่ในบ้านนะ
อ๋อ โอเคดูละ
เออเฮ้ยตาย
ข้างหลังบ้านสามตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
หน้าบ้านมีตัวหนึ่ง
อ้าวครบแล้วนี่ถ้าหลังบ้านสามตัวแล้วก็บ้านน้อยอีกตัวหนึ่งไง
เหรอ
เอาก็เผาแม่งเลยเผาแม่งเลย
เฮ้ยเขาอะไร
เองบอกข้างหลังบ้านสามตัว
เผารัวๆไปเอาฟางมาไปเอาฟางมา
เขาอะไร มาหาเขาก่อน
ไปเอาฟางมาไปเอาฟางมา
เขาล่ะฮัลโหล
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาไว้นั่นแหละ พ่อใหญ่แฟมิลี่นั่นน่ะเอาไว้นั่นแหละ
ไม่ยิงไม่ได้แหละ
<laughs>
เขาช่วยมันมีอยู่นั่นแหละนี่เฉย
อย่าเพิ่งเราควรจะทำพิธีให้มันเสร็จก่อนนะ
เขาจะโดนหิ้วแทนนี้ก็ได้
แม่มันข้างแล้วนะ
คือตรงไหน
ช่างแม่มัน
อยู่
ไม่ใช่แม่เขา
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อยู่เฉยดิ
อยู่หลังเองอะพล
เออช่างหัวมัน
ไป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 ต่อไปต่อ ตรงนี้นะแกะจำได้ว่ามีแกะโดดอยู่หน้าบ้านหนึ่งตัวเอาไปยัง
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
จนเขาจะเผาแล้วมั้งนะ
รอบที่5แล้ว
ชันสูตรศพได้เลย
เขาเผาเรื่อยๆเลยนะตอนนี้เนี่ยเขาเผาเรื่อยๆเลยนะ
ไปไป เอาเลยเลยเผาเรื่อยๆเลยเผาเรื่อยๆเลย
เอาอีกตัวหนึ่งมันไปไหนวะ
กูทำเป็นตัวรอดโดนจับให้แล้วไอ้เสร็จ
กูหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอฮัลโหล
เอา
เฮ้ย โอ้
ตัวสุดท้ายกูหาไม่เจอหามาดิ
อีกสองตัวนี่
เอาฟางไปวางไว้ดิหามาดิไม่อีกตัวหนึ่งอะเอาไปวางไว้ตะเขียงแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ชั้น3ไอ้แม่หัวควยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงปั้นตัวท้ายเนี่ยเห็นไหม
เอาหัวดอ
เผาเลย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 
เอาเผาทำไม
เผาทำไมเขาถือฟางอยู่ไหม
เขายืนรอดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง
เผาเลยเผาเลย เออ
เอามาวางเอามาวางเอามาวาง
โดน
เอามาวางเอามาวางทำไม
แป๊บหนึ่ง เร็ว
มันเรียนมาแล้ว
สตันให้หน่อยสตันให้หน่อยสตันให้หน่อย
เอา
วางแล้ววางแล้วเผาเลยเผาเผา เหลือ
เอ้
เออ
ใครเหลือใครเหลือใคร
ยกูขึ้นเขาแล้วกูขึ้นเขาแล้วกูไม่รู้ละ
เหลือใครเหลือใครเดี๋ยวเหลือใคร
กูไม่รู้แล้วกูขึ้นเขาแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวใครบ้าง
มี มีใครนอน
เขาอยู่เตา
เขาเนี่ย
เอ็งนอนนะไปชุบปูนก่อนแล้วเราค่อยเผาตัวสุดท้าย
ข้างหลัง
มันเผาไปแล้ว
ห้องใต้บันไดเนี่ย
เผาไปแล้วเหรอ
เออ10/10แล้วเนี่ยไงต่อ
ไม่รู้อ่ะ
เอาชิบหาย <chuckles> เอาชิบหาย
เพื่อนครบเปล่าห้องเพื่อนครบเปล่า
เอ้ยมาโฟนเอ็งอยู่ไหนอยู่นอกบ้านเหรอ
<chuckles>
ไม่เขาอยู่ห้องใต้ดิน ก็คานแต่ชั้น3ห้องใต้ดินไม่มีที่รถไม่มี
เฮ้ยฟูนกลับมาดูนี่ชุบได้ดูนี่ชุบได้ เฮียชุบทะลุบ้านเฮ้ยกลับมานี่อย่าเพิ่งข้าลง เออนั่นแหละอยู่เฉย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 เอออย่าชุบทะลุบ้าน
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้โหเขาจะไม่ไปเสี่ยงด้วยเดี๋ยวจะตายเพิ่ม
ไม่เป็นไรเขาชุบทะลุบ้าน ไปโฟนกลับเอ้ยนั่นแหละมาวิ่งมา เออเอาว่ะ10/10
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อเออแล้วไงต่อไอสัตว์แล้วไงต่อ
<chuckles> เอาชิบหาย
เผาแม่งเลยเหี้ย
แล้วไงต่อ
เอาชิบหาย
มาเลยสัตว์ดูดิข้างหลังเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
ต่อเหรอ
ลอยมาเลยน่ะเห็นไหมน่ะ
<chuckles> อ๋อ อ๋ออ๋อ <laughs> ลอยเออฮันโซร่างลอย
เออเออ
เฮ้ยเอาเฮ้ย เออร่างลอยไอ้เหี้ย
ลางลอยเขา
<laughs> เออไม่มอดไหม้
เรียบร้อยลงอะไรพอดี
<laughs> ฉันมอดไหม้
เออ
Burn baby burn
เย่
ฉันจะรออยู่ และ เธอจะรอ
เธอจะรอเป็นเพื่อนฉัน เอาเฮ้ยอยู่ดีก็ขำ
ตัวเหี้ยเลย
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
easy
โอ้
easy อ่ะแผนการเนี้ย easy อ่ะ
แผนนี้มันได้ผลนะ
โคตรจะ easy
อ่ะ
เอา
นำแผนการโดยตะลุงหัวงอก
เอายืนเหวอ ลุงบิว
ว้าว
อ้อจบ
จบ
เยอะเยอะ
ไปเรา part 4
อ้อ
อ่ะ
Nightmare
อันนั้นป่ะอันนั้นป่ะ ไอ้นั่นก่อนป่ะ Phasmo ก่อนป่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องพักกับเกมนี้ไปแล้ว เพราะว่าเรา Mission Complete แล้ว
Phasmo ก่อนไหม Phasmo ก่อนไหม
เย้ปลดล็อก
อืมเดี๋ยวล็อกหมดละ
Unlock Nightmare
ลาย
เอ
Mode What the fuck
อ <laughs> เป็นไง
ว้าว
เป็นไงล่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะปลดล็อกอะไรอีกอะนอกจาก
อะไรคือคิวติสวะ
อะไรคือเครดิตอะ
เฮ้ย
ตัวละครใหม่
เฮ้ย เฮ้ย <chuckles>
มันจะฟัก
เฮ้ย
<laughs> กูว่าหาเหี้ยกูว่าหาสัตว์ลงตัวกันแต่สัตว์กูว่าหามีคนเรียกชื่อผิดแน่สัตว์
<chuckles> <chuckles>
แพ้
มึงเป็นใคร
เหมือนเดิม
B1 B2 ลุง
<chuckles>